มาอยู่กันที่กรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาทางที่ 4 นะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่เป็นขบวนรถพิเศษ ขบวนที่ 961 ครับปลายทางเชียงใหม่นะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเป็นขบวนรถรับน้อง ปี 1 มช.นะครับ กิจกรรมมีตลอดทางนะครับ สถานีลพบุรี นครลำปางยาวจนถึงเชียงใหม่นะครับ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับ หัวรถจักรดีเซลเปล่า หมายเลข 5209 นะครับ กำลังจะเข้าต่อกับขบวนรถพิเศษขบวนที่ 961 ปลายทางเชียงใหม่ ที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาทางที่ 4 ของกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับเคียวสวายเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนานๆทีจะมานะครับ เบรกหยุดรอก่อนนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปมารอกันตรงขอพ่วงกันดีกว่านะฮะ กำลังเข้าต่อขอพ่วงแล้วนะครับ ต่อขอพ่วงเข้ากับบฟกปหมายเลข 1108 หัวขบวน เรียบร้อยครับทำการเช็คขอพ่วง ขอพ่วงลงดีเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยก็ขบวน 961 ทำการต่อขบวนเรียบร้อยเคียวสวาย5209 กับบฟกป1108 นะครับ เที่ยวในวันนี้นะฮะ ทำลมแล้วนะครับเคียวสวายนี่เป็นอีกหนึ่งรถจักรนะครับที่ เรียกได้ว่านาก็ รับน้ำมันเชื้อเพลิงจากชุมทางบางซื่อมาวันนี้อยู่ที่ 4,300 ลิตรได้นะครับ ขบวน 207 ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลานะครับ 14:10 น.มุ่งหน้าสู่เส้นทางรถไฟสายเหนือสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาที่ 7 นะครับผม ในขณะเดียวกันนะครับเวลา 14:20 น.โดยประมาณนะครับขบวนรถโดยสาร ชานเมืองนะครับขบวนที่ 368 จากชุมทางฉะเชิงเทราเข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ มาชมลีลาการถอดป้ายของพนักงานกันสักหน่อย ถอดไม่ออกครับป้ายแรก ป้ายที่2ถอดออก ป้ายที่3ครับ ป้าย4ตามด้วยป้ายที่5นะครับ368เข้าเทียบชานชาลาที่5กรุงเทพหัวลำโพงครับ ขบวนรถหยุดจอด เป็นอีกหนึ่งบชทปนะครับที่ไปกับขบวน 961 เบอร์ 108 นะครับ วันนี้อยู่ท้ายของขบวน 961 เลยนะครับผม นี่ก็เป็นท้ายขบวนนะครับ ยังคงมีภาษาญี่ปุ่นติดอยู่แล้วก็มีเครื่องหมายท้ายดีด้วยนะฮะ สวยงามมากๆเลย มาแล้วครับขบวน 202 วันนี้ล่าช้ามากๆเลยเข้ากรุงเทพหัวลำโพงครับ
ธรรมดาที่2 2จากมิสนิโม
โอ้พ่วงบจส507มาด้วยนะฮะ โอ้ย ขณะเดียวกันตอนนี้ขบวน 961 มีปัญหาเล็กน้อยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องขอพ่วงนะฮะก็กำลังทำการแก้ไขหน้างานนะครับ
เป็น 143 รถที่มีห้องท่านะ
บนทป 240 ชานชาลาที่ 2นะครับ
เดี๋ยวก็ขบวน961มี242นะครับ
นี่นะครับทางคุณครูนะครับผมได้มอบของขวัญให้นะครับ ให้กับพครนะครับที่ไปเวรแรกนะฮะ
คือเราจะต้องฝังเขาเลยว่าเพลงนี้คุณต้องลืมไม่ว่าจะไปที่หมายถึงว่า
นะครับก็น่าจะเป็นของทีมผู้บริหารนะครับผม
ถ้าอยู่ในกลุ่มเราเพลงนี้ขึ้นคุณต้องดื่มเราคิดอย่างนั้นนะ
เล็กๆน้อยๆเป็นที่ระลึกนะครับ ให้แก่พนักงาน ขบวนรถนะครับไม่ก็คือ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสินเป็น
รถจักร ประจำขบวน 961นะครับ
น้ำใจเล็กน้อยนะครับผมกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเช่าเหมาก็ตามทีนะครับ ขณะนี้เวลา 15:10 น.โดยประมาณนะครับ รถจักรดีเซลเปล่าของขบวน 277 กำลังจะเข้าต่อขบวนแล้วปลายทางกบินบุรีครับ ขณะเดียวกันนะครับขบวน 961 ตอนนี้มีปัญหาเรื่องขอพ่วงนะครับ ยังไม่สามารถออกกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลาได้ ถอยเข้าต่อกับ บนทปนะครับที่หลุดขอพ่วงออกไป เนื่องจากสลักไม่ลงนะครับ
โปรดทราบรถโดยสารที่เดินทางจากกรุงเทพจากเฉพาะขบวนที่ 961 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่เที่ยวกำหนดเวลา 15 นาฬิกากรุณาขึ้นขบวนในชานชาลาที่ 1โปรดทราบ
สตาร์ทเครื่องนำแทนนะครับ
รถโดยสารที่เดินทางจากฝั่งกรุงเทพจากเฉพาะ 961 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา 15 นาฬิกากรุณาขึ้นขบวนได้ในชานชาลาที่ 1
เดิมทีจะดัดแปลงจาก T558 นะครับหรือไม่ก็กิโลนี่แหละครับแต่ว่า ได้ทำการสร้างขึ้นองค์ประธานมาใหม่เลยนะครับ เป็นรถใหม่เลยก็ว่าได้ ขณะเดียวกันนะครับเวลา 15:20 น.โดยประมาณนะครับขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่390 จากชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาทางที่ 5 นะครับ ไปเลยครับ ขบวน 390 เข้ากรุงเทพหัวลำโพงเครื่องหมายท้ายหายท้ายไม่มีนะก็ถอดออกไปแล้วนะครับ เข้าสู่ชานชาลาทางที่ 5 นะครับผม
รับน้องรถไฟมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขณะนี้นะครับเวลา 15:50 น.นะครับ ขบวนรถพิเศษเฉพาะรับน้องม.เชียงใหม่
ที่
ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับเวลา 15:50 น.ขบวนล่าช้า 50 นาทีนะครับ โอ้ยมาดูโคสตาร์ทอัสตอมกันก่อนนะคิวยังไม่มาใกล้ เอากลับมาครับใกล้แล้ว นำมาโดยคิวซวย5209นะครับ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัย ออกจากกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
แล้วก็ มาสู่ ก็ เดินทาง
เรียกได้ว่าชุดรถเป็นชุดรถที่สวยงามมากๆเลยนะครับ รับบริจาคมาจาก ญี่ปุ่นนะครับก็มารีโนเวทกันจนได้มาใช้กันจนเป็นทุกวันนี้นะครับจากสีเดิมสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็มาที่สีแดงตัดขาวนะครับ เป็นสีที่ก็สวยงามตามแบบรฟท.เขาแหละนะครับ ทางชุดรถนี้ก็มีเคยไปวิ่งกับขบวนรถด่วนพิเศษช่วยการโดยสารขบวนที่ 5 ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าขบวนที่ 5 นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งขบวน 961 ครับ ออกกรุงเทพหัวลำโพงอีกรอบหนึ่งน่าจะหยุดตรวจสอบขบวนรถเล็กน้อยนะครับผม พนักงานให้ธงเขียวนะครับมาเรามาดูคันท้ายบ้าง
ด้วย เรามา เริ่ม ไปครับขบวน 961 นะครับจอดเข้าสู่ลำโพง
โอ้ยริ้วยาวสวยงามมากๆเลยนะครับแหม สุดยอดครับผมเป็นริ้วที่ครบเซตมากเลยนะครับ ไปครับคันท้ายครับคันท้าย คันท้ายไปแล้ว โอ้โห เครื่องหมายท้ายดีก็ขบวน961ออกไป55ล่าช้า55นาทีนะครับบนทปเบอร์240นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ออกวาระมาใหม่จากโรงงานมักกะสันนะครับเป็นรถนอนที่มีห้องผ้านะครับมีที่นั่งทั้งหมดจำนวน26ที่นั่งนะครับ สังเกตได้ว่าตัวด้านล่างรถนะครับบอดี้ด้านล่างตัวแชสซินะครับก็จะ ใหม่มากๆอ่ะมาดู เป็นประมาณนี้ครับของเขาใหม่มากๆเลย ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของทางขึ้นนะครับ มีห้องผ้านะครับผม เป็น1ใน3คันนะครับที่มีห้องผ้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพนักงานนะครับผม ต่อเนื่องกันก็จะเป็นรถบจพปนะครับและก็ริ้วที่สำรองไว้ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ถอยมาแล้วนะครับบนทป240ที่กล่าวไปข้างต้นครับเป็นรถนอนที่ออกวาระมาใหม่ สีสดสวยงามมากทุกอย่างใหม่หมดเลยนะฮะ น่าจะยกเว้นแอร์นะครับ
ครึ่งผ่าน3 วาต่อ 2 วา วาเดียวเมตรเดียวหยุดหยุด ถอยพี่ถอยไป 3 3
คาดว่าน่าจะเป็นการจัดริ้วรถ พิเศษรถจักรไอน้ำวันที่3มิถุนายนนี้นะครับ เตรียมตัดริ้วจ่ายริ้วนะครับ ฟังสับเปลี่ยนกันฟินๆนะครับผม ขออนุญาตพนักงานด้วยนะฮะ จับกันดีครับผมบนทป240บชทป107เป็นรถนั่งชั้นโทปรับอากาศนะครับ ต่อมานะครับตามด้วยบชทปหมายเลข103นะครับ ต่อมาครับต่อมาเป็นรถบจพปสีน้ำเงินสวยงามมากๆเลย นะครับสีดั้งเดิมเลยของ Prestige นะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าบจพปเบอร์ตองครับ111นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรถครัวนะครับรถรีสอร์ทรถบาร์นะครับบจพปหมายเลข131ครับ และก็เป็นเหล่ารถชั้น3ทั้งหลายสุดคลาสสิกของการรถไฟนะครับ ไหลเข้าไปแล้วครับไหลเข้าไปแล้ว ลงเทียบชานชาลาทางที่3นะครับ ชานชาลาเดียวกับที่ชุดรถRoyal Blossom ได้จอดอยู่นั่นเองนะครับเราก็ได้ถ่ายกันไปเมื่อตอนต้นคลิปน่าจะเห็นกันแวบๆนะครับผม และก็รถกันกระแทกของกรุงเทพหัวลำโพงนะครับเป็นบนทหมายเลข1068นะครับผม ตามด้วยคุณปู่ GK 4038 รถสับเปลี่ยนนะครับในห้วงเวลานี้ในห้วงวันนี้และเดือนนี้ด้วย ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณปู่ GE 4038